สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการรถยนต์ โดยเฉพาะคนที่ใช้ TOYOTA Yaris Cross และ Corolla Cross เพราะล่าสุด TOYOTA ได้ออกประกาศ เรียกคืนรถรวมเกือบ 100,000 คัน เพื่อแก้ไขปัญหากล้องรอบคัน หรือ Panoramic View Monitor ที่อาจทำงานผิดพลาดได้ เรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะมาก ทั้งรุ่นที่เข้าข่าย ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงคืออะไร และเราควรทำอย่างไรต่อไป วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบครบทุกมุมครับ TOYOTA ได้ตรวจสอบและพบว่ากล้องรอบคัน ที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าซ้ายของรถ บางล็อตการผลิตมีความเสี่ยงเกิดปัญหา สาเหตุคือการผลิตวงจร ที่อยู่ภายในตัวกล้องทำให้เกิดรอยร้าวเล็กๆ ซึ่งเมื่อใช้งานไปนานๆ อาจทำให้วงจรภายในแยกออกจากกัน ผลที่ตามมาคือ กล้องจะไม่สามารถส่งภาพจากมุมซ้ายด้านหน้าได้อย่างถูกต้อง บางครั้งอาจไม่แสดงผลเลย ลองคิดภาพดูครับ เวลาขับรถเลี้ยวออกจากซอยแคบๆ หรือจอดในห้าง กล้องรอบคันช่วยเราได้เยอะมาก หากกล้องด้านหนึ่งเสียไป ภาพที่เรามองเห็นก็จะไม่ครบ และอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุโดยไม่รู้ตัว TOYOTA ประกาศเรียกคืนรถรวมกว่า 98,784 คัน ในประเทศญี่ปุ่น โดยแบ่งเป็น 2 รุ่นใหญ่ ๆ คือ TOYOTA Yaris Cross รหัสรุ่น 5BAMXPB10 MXPB15 รหัสรุ่น 6AAMXPJ10 MXPJ15 จำนวนรวมกว่า 59,000 คัน Toyota Corolla Cross รหัสรุ่น 3BAZSG10 รหัสรุ่น 6AAZVG11 CVG15 จำนวนอีกเกือบ 40,000 คัน ช่วงเวลาการผลิตที่เข้าข่ายคือ 7 ธันวาคม 2022 ถึง 15 มกราคม 2024